อืม สุขสบายดีพี่น้องป้องปายคือเก่ามื้อนี้มาพ้อกับบ่าวเสียง กับน้องสายเนาะ สำหรับมื้อนี้พวกเราจะมาจัด ตำข้าวปุ้นแซ่บๆให้พี่น้องได้เบิ่งกัน มันก็มีผัก หอมป้อมผักบัวแล้วก็ หมากอิหยังวะหมากสมพู่วะ
น่าจะแม่น
หมากสมพู่แล้วก็มีหนังพอง แล้วก็มีไข่ลูกเนาะ ก็สิบ่เว้าหลายใหญ่ห่างพี่น้อง เอา ยกก่อนเลย
ไป
อืม อ่า เอาจัดรถได้
อ่ะ
อนุญาตใส่มือเด้อพี่น้องเด้อ กินสองคนกับน้องสายบ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะ ซีรถได้นี่นะ
อืม
ปอ เผ็ด สุดยอดเลย
อืม
เป็นไรครับบ่
ครับครับ
อืม อืม คักเว้ย อืม
ครับไม่ใหญ่เนาะ
รสชาติสุดยอดเลยพี่น้อง มาป้อมผัก ป้อมหอมป้อมใส่รสนี่ แซ่บๆพี่น้อง อืม อืม ครับ บรรยากาศค่อยค่ำยามแลงเลยพี่น้องมีเสียงจักจั่นหลาย แต่ก็บ่เป็นหยังพี่น้อง มีทั้งเสียงหมาเห่ามีทั้งเสียงจักจั่นพี่น้อง
อืม
เฮาเน้นความแซ่บพี่น้อง มา พี่พี่น้อง แซ่บๆน้องกัน อืม อืม เหงื่อเริ่มออกแล้วพี่น้อง คนไล่แบ้มาก็มีพี่น้องเลย แบบ ใช้แบบผักตุ้มนะพี่น้อง อืม
จักโลมันนี่ตำข้าวปุ้น
มัน ประมาณสองกิโลเนาะพี่น้องเนาะตำข้าวปุ้นมื้อนี้ อืม แซ่บอีหลีเลย ผู้ใดอยากก็ลองตำมึงเนาะพี่น้องเนาะแซ่บ รับประกันเลยว่าแซ่บ อืม แซ่บเน้นๆพี่น้อง <coughs> มีเสียง เสียงเพลงกันมาเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าอยู่แถวนี้มันใกล้เฮือนคนแน่ ก็บ่เป็นหยัง แซ่บไปนำกันพี่น้อง
นี่ทำยังไงเนี่ย
อืม อืม อันนี้มัน ป่ากล้วย ข้างเฮือนเนาะพี่น้องเนาะ เยื่อเด้อผัก กินแล้วเหือกก็เริ่มย่อยแล้วพี่น้อง <coughs> แซ่บๆผักตุ้มใช่นี่ ผักตุ้มใส่เลยพี่น้องนี่ ครับ โอมากาเสะข้าวปุ้น แม่นบ่วะ
แม่นบ่ โอมากาเสะ
บ่แม่นเอาโอมากาเสะ ตำข้าวปุ้นแหละ อืม หมักแชมพูพี่น้อง
แม่นบ่แม่นของพี่
อืม เข้ากันสวยพี่น้อง อืม ถ่ายไปถ่ายมางูเรือมานี่ฮาเลยนะ <laughs> หมดบ่นี่สองโลนี่
ลองเบิ่ง
ยานบ่หมด อืม อืม อ่า โอ้ แซ่บพี่น้องแซ่บ คำใหญ่ๆให้พี่น้องมึงเลยนี่ คำใหญ่ๆเลยพี่น้อง สูตรแบบบ้านๆเลยพี่น้องเด้อตำ ใส่ปลาแดกใส่เกลือแป้งนัวน้ำตาล แซ่บๆมักนาวใส่มักเล่นใส่ อืม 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 คักเลยนะ เบิ้งจัดไข่เบิ้ง อันนี้ไข่ลูกแล้วพี่น้องแล้ว ซื้อมาแต่ตลาด สิลองปอกเบิ่งว่ามันสิแซ่บบ่ เอาตอกสิซะ อ๋อ คักอยู่จังสิ เอาวะไข่ลูก ลองมึง บ่มีน้ำเจียวนะพี่น้องเนาะน้ำเจียวบ่ได้เอามา
ไปดูกัน
มันยังบ่ทันเป็นลูกดีเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ ไปสิต้วยกับอัน ต้วยกับอัน ต้วยกับอัน ตำข้าวปุ้นแล้วนี่ ห่วยฝูงบินต่ำก็เริ่มมาแล้วบัดนี้พี่น้อง อืม มันเป็นไข่ข้าวเนาะพี่น้องเนาะ มันยังบ่ทันเป็นลูกเท่าเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดบ่มักแล้วบ่ต้องกินเนาะพี่น้องไข่ตัวนี้ บ้านเฮาเขาเอิ้นว่า ไข่ที่ว่ายัง บ่ทันฟักโตเนาะแล้วมันถึงน้ำมันนะมันก็เลยบ่เป็นลูกเนาะพี่น้องเนาะ มา ฝูงบินต่ำเริ่มมาแล้วพี่น้อง อ่า โอ้คักคักคัก คุณไปตอมอยู่พุ่นเด้อ เออ อืม เป็นอะไร คักอยู่วะ คลิปหน้า
แซ่บแซ่บ
คลิปหน้าจัดไข่ลูกเนาะจากสาวหน่วย อืม คักไร ว่าสิกินต้มอึ่งไข่ แต่ว่าช่วงนี้ฝนมันบ่ลง ก็เลยบ่ได้กินพี่น้อง เอาไว้เมื่อใดฝนลงคักๆก่อน เดี๋ยวสิไปหาซื้อบ่แม่นว่าไปก้านเลยพี่น้องไปหาซื้อมาต้มให้พี่น้องได้เบิ่ง แซ่บแน่นอน เห็นบ่าวเฒ่ากับพี่จ้ากินเป้อความเป็นตาแซ่บพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวมื้อหน้าเฮาสิลองมาจัดเบิ่งพี่น้อง มื้อนี้เฮามากินตำข้าวปุ้นไปก่อน แต่ว่าตำข้าวปุ้นก็แซ่บ
แม่น
ถ้าตำซะตำสายแห้งแซ่บ แฮะ
บ่แม่นละ
ลิ้นยังวะ <laughs> อันนี้มันเป็นไข่เข้าเนาะพี่น้องยังบ่ทันนั้นเถอะ ยังบ่ทันเป็นลูกเถอะพี่น้อง
อืมฝูงบินต่ำ
เออเนาะจับสี่ซะบ่แมงวันหานี่ <laughs> อันนี้เฮียนนำเข้ามาเนาะพี่น้องเนาะ เฮียนนำเฮียตำหำโตง อืม แซ่บคักอีหลีเว้ย
กินไปกินมาเดี๋ยวเท่าเก่าเนาะ ขอบคุณหลาย
<laughs> ตำหลายพี่น้องสองโลพี่น้องเลย อืม แซ่บอีหลีพี่น้องเลย อืม
มา
มาตามจอกก่อน ทำไมมึงจะเฝ้ามาจับติล่ะ
โอ้ แม้แต่เป็นเครื่องสูบน้ำบ่แม่นบ่
อ่า โอ้ หักหลายพี่น้อง
กินไปกินมาตะเวนเริ่มตกแล้วนะ
กินมื้อนี้กุ้มประมาณสามมื้อพี่น้อง มันหลายโพด เฮ็ดแบบสูตรเบาเสียงเลยพี่น้องเอ้ย บ่แม่นเบาเท่าเด้อนี่นะ แซ่บๆพี่น้อง
นี่
อืม
ทำไมใหญ่เนี่ย
มือกันมังเงาก็
อื้อหือ
อือหือ ส้มคักดีไว้ อืม เป็นอะไร
รู้สึกอยากอิ่มๆเลยนะ
หืมอิ่มละ ไม่คืออิ่มไปแท้
เฮ้ยข้าวปุ้นจากโลเนี่ย
สองโล ตำหลายพ่นเนาะ
แม่แม่จำลายเอาเลยเจ้า
พอแล้ววะ เออตามใจ ค่อยกันเริ่มอิ่มอิ่มแล้วนี่ อืม หืม ตำจอก อ่า
เอา สาม
พี่น้องตำหลายโพดพี่น้อง เหลือบักหลายๆ ตำข้าวปุ้นสองโลสองโลครึ่งหมดแล้วพี่น้องเบิ่งนี่ แต่กันยังหลายอยู่พี่น้อง โอเค โอ้แต่ว่าแซ่บหลายพี่น้อง ผู้ใดก็กินบ่หมดพี่น้องเลย น้องชายก็ว่าอิ่มแล้ว ผู้อ้ายก็อิ่มคือกันพี่น้อง เพราะฉะนั้น ก็สิบ่เว้าอะไรเงี้ยห่างพี่น้องเลย ขอจบคลิปส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้อง เบาเสียงคือเก่าพี่น้อง พบกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ เอา ขอขอบใจเด้อพี่น้องเด้อ